สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระปิดตานะครับของหลวงพ่อทองนะครับ มีอยู่สองรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้ก่อน เป็นพระปิดตาอุตตโมนะครับ มหาโภคทรัพย์ หลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับผม นี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ องค์นี้ เนื้อหาด้านใน ปิดตา ปิดหู ปิดทวารนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังนะครับ ยันอุซ้ายขวาเลยนะครับ องค์นี้หมายเลข นัมเบอร์ นะครับ สี่สามแปด มีโค้ดด้วยนะครับ ตรงมืออุทวารนะครับ จะต่อคำว่าทองนะครับผม ตรงมือปิดทวารตรงนี้นะ เห็นไหมฮะทอทหารออ่างงองูนะครับ ตรงปลายอักขระตัวอุนะครับสวยงาม เดี๋ยวดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ปิดตายานายานะครับ เสาห้า มหามงคล ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลเหมือนกันนะครับ ออกวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา องค์นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปิดตายานายา สวยงามนะ รายละเอียด มีอักขระยันต์นะครับ มะอะอุนะฮะ ก้นนะครับจะตอก โค้ดวัดนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ต่อโค้ดตัวทอทหารนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้หมายเลข number ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม ใบหูจะยาวนะครับ ยาวยืดลงมาถึงหน้าอกนะฮะ เลยหัวไหล่ลงมานะครับ เทียบกันนะครับระหว่างสององค์ ยานายาจะ โตกว่านิดนึงนะครับ สวยไปคนละแบบนะครับ กล่องสีขาว ก็แอดพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ ปิดตาสององค์นะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม